เอ่อเรื่องเดียวกันปะวะ ทำไมท่าเดินมันถึงดูโคตรแปลกอะปากไม่ขยับแต่พูดได้ซะเฉยเลย เอ่อลุงครับ ลุงเสกของจากอากาศได้ด้วยเหรอครับ กลายเป็นประเด็นที่ร้อนแรงตลอดเดือนที่ผ่านมา เพราะอนิเมะที่รอกันมาถึง หก ปีเต็มๆดันออกมาสภาพที่ไม่น่าให้อภัยสุดๆ เอ๊ะทำไมรู้สึกเดจาวูแปลกๆจนทำให้ภาคสองที่เคยด่ากันว่างานเผาเนี่ยกลายเป็นงานเทพขึ้นมาเลยซะงั้นถึงขนาดที่มีแฟนคลับเอามาแก้ด้วย เอ ไอ และบอกว่านี่ยังดูดีกว่าด้วยซ้ำแต่ผมว่าแม่งกว่าซะอีก และมันยิ่งสร้างคำถามขึ้นมาในใจผมว่างบมันไม่พอหรือยังไง เวลาถึง หก ปีนี่มันยังน้อยเกินไปอีกหรอ เกิดอะไรขึ้นกับทีมผู้สร้าง เกิดอะไรขึ้นกับ เจ ซี Staff กันแน่ ซึ่งจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด มันเริ่มมาจากชายคนหนึ่งที่มีนามว่าโทโมยุกิมิยาตะ อดีตพนักงานของสตูดิโออย่างทัตสึโมโนะโปรดักชั่นที่เคยสร้างผลงานระดับตำนานอย่างเรื่องกัชชาแมนซึ่งถ้าคุณเกิดทันแล้วก็น่าจะรุ่นพ่อผมแล้วอะนะ แต่ตอนนั้นนับเป็นช่วงเวลาที่อนิเมะกำลังเริ่มที่จะโด่งดังขึ้นมา นั่นจึงทำให้เขาต้องการที่จะสร้างอนิเมะในชื่อของตัวเองบ้าง จนถือกำเนิดเป็น เจ ซี Staff ที่มาจากการย่อคำง่ายๆว่า Japan Creative ซึ่งก็เริ่มมาจากการทำแค่ โอ วี เอ
เออพี่ครับพี่ครับ
ฮะ
แล้ว โอ วี เอ มันคืออะไรเหรอครับ
เอ่อ อธิบายแบบโคตรจะย่อเลยก็คือ ตอนพิเศษนั่นแหละ เพราะโดยปกติของยุคสมัยนั้นเนี่ย อนิเมะเรื่องไหนได้ใช้ทางทีวี ต้องลากทำไปร้อยกว่าตอน จึงทำให้ โอ วี เอ เนี่ย กลายเป็นสนามแสดงฝีมือว่า เออ พวกเราก็มีของเหมือนกันนะ ซึ่งหลังจากพยายามพิสูจน์ตัวเองกันมาหลายปี จนในที่สุดก็ได้ทำผลงานแจ้งเกิดชิ้นแรกอย่าง อูเทนาพลิกฟ้าตามหารักในฉากแอคชั่นในปีเก้าสิบเจ็ดนะเนี่ย ยุคที่อนิเมะเรื่องอื่นยังใช้ภาพเดิมซ้ำไปซ้ำมาอยู่เลย ซึ่งเบื้องหลังความนี้ขนาดนี้เนี่ยว่ากันว่าคุณมิยาตะเคยทำงานหนักจนเป็นแผลในกระเพาะ ถึงขนาดต้องผ่าตัดเอากระเพาะสองในสามออก แล้วกลับมาทำงานหน้าตาเฉยเลยนะ สุดยอดของความทุ่มเทจริงๆจนส่งผลให้ภาพลักษณ์ของสตูดิโอกลายเป็นทีมงานคุณภาพที่มุ่งมั่นทำทุกอย่างเพื่องานที่ดี และอยากพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา จนในที่สุดผลของความพยายามก็ได้ผลิดอกออกผลสักที โรงเรียนป่วนนักเรียนเป๋อบุกเบิกความกาวระดับตำนานที่ยังคงเป็นมีมมาจนถึงปัจจุบัน ชานะนักรบเนตรอัคคี ภาพจำของสาวผมแดงและดาบเพลิงในมือ ผู้มาพร้อมกับเอฟเฟกต์สุดอลังการ อสูรรับใช้ของยายศูนย์สนิท ที่ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้ก็คือคุณปู่ของแนวฮาเร็มต่างโลกในปัจจุบันก็ว่าได้ หลังจากเข้าสู่ยุคปี สองพัน ชื่อของ เจ ซี Staff ก็เริ่มกลายเป็นที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นแนวตลก แฟนตาซี โรแมนติก ถ้าคุณเห็นโลโก้นี้เมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นของดีแน่ๆซึ่งทุกเรื่องที่ผมกล่าวมาอาจจะเป็นเรื่องในดวงใจของใครหลายๆคน แต่นี่มันยังไม่ใช่ช่วงที่ เจ ซี Staff โด่งดังที่สุดเลยด้วยซ้ำ เพราะหลังจากนั้นไม่กี่ปี พวกเขากำลังจะได้ปล่อยผลงานที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของสตูดิโอไปตลอดกาล
手乗りタイガー？
ตื้อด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 ื้อ ตื้อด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 ื้อทำอะไรอ่ะ
ก็ หลบลิขสิทธิ์ยังไงล่ะ โทระโดระหนึ่งในอนิเมะที่ข้ามผ่านกาลเวลา ซึ่งว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างคนสองคนที่ดึงดูดเข้าหากันโดยไม่รู้ตัว แต่ที่ถูกพูดถึงเยอะที่สุดดันกลายเป็นฉากทะเลาะในตำนานซะงั้น แนวดราม่าแท้ๆต้องแอคชั่นขนาดนี้เลยเหรอวะ เร็วกันแฟ้มลับคดีวิทยาศาสตร์ เรื่องราวของนครแห่งการศึกษาที่ซุกซ่อนคดีต่างๆเอาไว้มากมาย และถ้าจะให้นึกถึงฉากอลังการแล้วก็ยังไงก็ต้องเป็นพลังของตัวเอกที่สามารถยิงลำแสงไฟฟ้าผ่านการดีดเหรียญได้นั่นเองซากุระโซภายนอกดูสดใสแต่ภายในสุดชอกช้ำที่จะเล่าถึงเรื่องราวความฝันแรงกดดันและความพยายามแบบที่จับหัวใจของวัยรุ่นได้เป็นอย่างดีจนทำให้ช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาเรียกได้ว่านี่คือยุคทองเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นแอคชั่นโรแมนติกดราม่าทำอาหารไปจนถึงแนวแก๊กตลกพวกเขาก็ยังคงเอาอยู่ไม่เหมือนกับเจ้าอื่นที่มักจะมีแนวถนัดเป็นของตัวเองแต่ เจ ซี Staff สามารถเนรมิตออกมาได้ทุกแนวฟังดูดีใช่ไหมล่ะแต่นี่เป็นเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นพอถึงเรื่องราวนี้จะได้รับคำชมแต่ก็มีบ่อยครั้งที่เรามักจะเห็นคำถามว่าภาคสามนี่ทำไม่ได้เรื่องเลยหลายปีก่อนเคยงานดีแท้ๆแต่ตอนนี้สุดจะแย่ผมเคยรักอนิเมะของ เจ ซี นะแต่ช่วงนี้โคตรห่วยแตกเลยทำไม เจ ซี Staff บางทีก็ดีบางทีก็ห่วยกันล่ะ รอยร้าวแรกนี้ได้เกิดขึ้นใน Index คัมภีร์คาถาต้องห้ามอนิเมะจักรวาลเดียวกับเรียวกันและเป็นหนึ่งในภาคต่อใหญ่สำคัญแต่กลับเล่าเรื่องแบบโคตรจะรีบเพราะดันเอาเนื้อหาที่ควรจะเล่าได้ตั้งหลายภาคมายัดรวมกันเหลือแค่ ยี่สิบหก ตอนซะงั้นน่ะแถมฉากแอคชั่นที่ควรจะสร้าง impact กว่านี้ก็ดันทำออกมาได้แบบจืดสนิททั้งที่ภาคสองกับภาคสามฉายห่างกันตั้งเจ็ดปีเลยนะคล้ายกับกรณีของ ยู คิว Holder ที่ก็โดนด่าเรื่องที่ว่าเล่าเร็วเกินไปจนดูไม่รู้เรื่องซึ่งสาเหตุมันก็มาจากการเอาเนื้อหาในมังงะถึง สิบห้า เล่มเอามายัดใส่ในอนิเมะที่มีแค่ สิบสอง ตอนหรือแม้แต่ในดันมาจิซึ่งมีฐานแฟนคลับระดับไม่ธรรมดาที่ภาคแรกทำไว้อย่างดีแต่ภาคสองดันตัดฉากสำคัญออกไปเยอะมากๆถึงจะไม่แย่แบบสุดโต่งก็เหอะแต่เริ่มให้ความรู้สึกว่าโอเคก็ดูได้แบบเพลินๆซึ่งสำหรับผมไอ้ประโยคที่ว่าดูได้แบบเพลินๆเนี่ยมันเริ่มเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และในที่สุดปัญหาก็ได้เกิดขึ้นกับอนิเมะที่ไม่มีใครคิดว่าจะทำมันออกมาพังได้เลยจริงๆ เรียกได้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อเสียงของ เจ ซี Staff เริ่มที่จะสั่นคลอนแบบจริงจังขึ้นมาเพราะดันต้องมาสานต่อผลงานระดับปรากฏการณ์ที่ทำโดย Madhouse Studio เจ้าของผลงานเดียวกับฟรีเรนนั่นแหละที่ก็ดันทำเอาไว้ซะโอ้โห Absolute Cinema ทำให้พอพวกเขาต้องมารับไม้ต่อ ทุกคนจึงสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าคุณภาพมันตกลงจริงๆ ฉากต่อสู้ที่เคยลื่นไหลกว่านี้ ก็แข็งขึ้นมาแบบสัมผัสได้ รายละเอียดของแต่ละฉากก็ถูกลดทอนลงไปไม่น้อย แต่ส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ค่อนไปทางน่าเห็นใจซะด้วยซ้ำเพราะจุดเริ่มต้นของ One Punch Man เนี่ยมาจากคุณชินโกนัสึเมะที่ก็อยากจะเออเบ่งกล้ามอะครับ แค่อยากจะทำอะไรสนุกสนุกก็เลยรวมทีมอเวนเจอร์แห่งวงการอนิเมะจ้างเป็นฟรีแลนซ์มาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ ซึ่งก็มีตั้งแต่ทีมงานจิบลิทีมงานอีวาเกเลียน ไปจนถึงคนที่อยู่เบื้องหลัง Fullmetal Alchemist ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงออกมาโคตรอลังการ เหมือนกันกับไข่กูเมงเครื่องเล็มขนน้องชาย ผมเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่าใช้มาเกือบจะปีหนึ่งแล้วนะ เพราะนอกจากจะใช้ตรงนั้นได้แล้วเนี่ย ก็ใช้ได้ทั้งโกนขนขา โกนหนวด หรือแม้กระทั่งขนจุกกุแร้สารภาพว่าเคยลองใช้มีดโกนมาก่อน แต่ตอนนี้โยนทิ้งไปได้เลย เพราะเครื่องนี้มีนวัตกรรม SafeTech การันตีได้ว่าไม่บาดผิวแน่นอน ฮะ อะไรนะ อยากได้แต่สียังไม่ถูกใจเหรอ ขอแบบเฟี้ยวๆกว่านี้เหรอ
ฮัลโหลพี่พี่ครับพี่ครับคือคนดูบอกว่าเล็งไว้นานแล้วอะครับแต่แต่สีมันยังไม่โดนอ๋อจริงๆเหรอครับครับครับได้ครับขอบคุณมากครับ
สีพิเศษส่งท้ายปีเบอร์กันดีและ Camo Green ผลิตมาแค่สีละ ห้าร้อย เครื่องเท่านั้นนะ หมดแล้วหมดเลยอาจจะไม่ทำเพิ่มแล้ว แถมกำลังจัดโปรพิเศษถึงวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เท่านั้นนะ ใครเล็งอยู่ก็สอยให้ไว ระวังของก๊อปกันด้วย ของแท้ต้องซื้อจากร้านไข่กูมิงเท่านั้นครับ ซึ่งมันกลายเป็นว่าเทียบกับภาคแรกมันดูไม่ดีนะ แต่ถ้าวัดกันที่คุณภาพของภาคสองกันจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนี่หว่า ผมก็เลยยังมีความหวังอยู่ลึกๆว่า ถึงจะไม่อลังการเท่าภาคแรกก็เถอะ แถมยังใช้เวลาทำตั้ง หก ปีเลยนะ ภาคสามก็น่าจะออกมาดูดีอยู่ละน่าใช่ไหมล่ะแม่งพังยับยิ่งกว่าเดิม คุณจำตอน Blue Lock ได้ปะที่จงใจใส่สีสันสุดเท่เพื่อให้ตอนแคปภาพนิ่งโคตรจะดูดีอะแต่งานจริงๆแทบจะไม่ขยับด้วยซ้ำและที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือ speed line ที่โคตรจะคลาสสิกซึ่งทำให้ภาพนิ่งดูเคลื่อนไหวทันใด ว้าวโคตรน่าอัศจรรย์แต่ที่ผมสงสัยก็คือทำไมผมของฟูบุกิมันถึงขยับเยอะกว่าทุกสิ่งในตอนนี้วะเนี่ยแล้วคุณลองหันมาดูตัวละครอื่นดิขยับแต่ปากขยับแต่ปากขยับแต่ปากแล้วก็ขยับแต่ปากซึ่งมันเคยมีข่าวที่คนแชร์กันว่าผู้กำกับของอนิเมะภาคนี้เคยกำกับแนว สิบแปด บวกมาก่อนผมไม่ได้กำลังจะเหยียดหรอกนะว่าเคยทำแนวนั้นมาแล้วจะทำแนวปกติให้ดีไม่ได้มันคงจะดูไม่แฟร์เท่าไหร่แต่มันเหมือนกับว่าเขาจงใจให้ความสำคัญกับฟูบุกิเป็นพิเศษและผมพิสูจน์ไม่ได้อะนะมันแย่จนเหมือนผมกำลังดูงาน fan-made อะแล้วที่พีคก็คือ fan-made จริงๆแม่งดีกว่าเฉยเออแล้วขออย่าให้ผมต้องเอาไปเทียบกับมังงะเลยนะเพราะความรู้สึกของผมมันอารมณ์แบบ เฮ้ยเอาจริงๆผมแอบคิดเหมือนกันนะว่าถ้าเขาเคยโดนดูถูกตอนทำภาคสองแล้วได้รับมอบหมายให้ทำภาคสามอีกครั้งเนี่ยมันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ทีมงานจะได้พิสูจน์ตัวเองว่าถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ทำได้เหมือนกันนะเฮ้ยความจริงช่างแสนโหดร้ายและจากที่ผมเล่ามาทั้งหมดพอเราย้อนกลับไปนึกถึงในช่วงยุคแรกก็ดูขัดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนิเมะสตูดิโอที่เคยทุ่มเททุกอย่างคงไม่น่าจะอยากให้งานตัวเองนั้นออกมาสภาพแบบนี้หรอกดังนั้นคำถามมันจึงไม่ใช่ว่าทำไม เจ ซี Staff ถึงทำออกมาแย่แต่มันควรจะเป็นคำถามว่าทำไม เจ ซี Staff ถึงฝืนทำออกมาแย่ ผมว่ามีหลายคนน่าจะยังเข้าใจผิดว่าสตูดิโอจะเป็นฝ่ายเลือกว่าจะเอาเรื่องไหนมาทำอนิเมะแต่จริงๆแล้วกว่าจะมาเป็นอนิเมะสักเรื่องใดเนี่ยจะมีบริษัทสักเจ้าหนึ่งซื้อลิขสิทธิ์เพื่อมาทำอนิเมะซึ่งไอ้บริษัทที่ว่านี่แหละจะเป็นคนรับผิดชอบเรื่องงบประมาณหาสตูดิโอที่จะมาทำแอนิเมชันและส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือพวกนี้นี่แหละคือคนที่คอยจัดการว่าอนิเมะแต่ละตอนต้องฉายเมื่อไหร่และใช่ครับไอ้บริษัทที่ซื้อ One Punch Man ก็คือเจ้าเดียวกับที่ซื้อ Blue Lock นั่นเอง <laughs> บันไดนำโคผู้อยู่เบื้องหลัง พี เอ็น จี Lock ลามมาจนถึง One Frame Man บริษัทที่ตัดสินใจตัดแอนิเมชันของ Blue Lock ออกไปเกือบทั้งหมดเหตุเพราะทีมงานไม่สามารถปั่นงานให้ทัน deadline ได้และเป็นบริษัทเดียวกันที่ให้เวลา เจ ซี Staff ในการทำ One Punch Man ภาคที่สามนี้เพียงแค่หกเดือนใช่ครับคุณฟังไม่ผิดแต่อย่างใดไม่ใช่หกปีนะแต่เป็นหกเดือนเพราะจากหลักฐานที่มีจริงๆแล้วภาคนี้ได้ตัดสินใจที่จะเริ่มสร้างในปี สองพันยี่สิบสอง อาทิตย์นี้หายไปครึ่งหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่มันก็ยังเหลืออีกตั้งสามปีเลยนี่นาแล้วทำไมถึงมาเริ่มทำเมื่อหกเดือนก่อนกันล่ะจริงๆเหตุผลก็คล้ายกับผมทำวิดีโอนั่นแหละทำไมถึงทำออกมาช้าอ๋อก็ผมขี้เกียจหมายถึงกำลังยุ่งทำอย่างอื่นอยู่ เจ ซี Staff เองก็เหมือนกันกำลังทำอนิเมะเรื่องอื่นๆอยู่ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะถามจริงๆก็คือทำไม เจ ซี Staff ถึงรับงานนี้ทั้งที่ก็ยุ่งอยู่แล้วแล้วทำไมบันไดนำโคถึงเลือก เจ ซี Staff อีกล่ะซึ่งเอาจริงๆผมว่าเราคงไม่มีวันรู้คำตอบเพราะต่อจะให้ไปถามบริษัทตรงๆก็คงจะไม่ยอมบอกอยู่ดีดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะพามต่อไปนี้คือการเดาล้วนๆโอเคนะผมว่าหลังจากที่บันไดเห็นกระแสของภาคสองมันออกมาดูแย่เนี่ยคงจะพยายามไปเสนอให้สตูดิโออื่นแทนแต่ด้วยตารางงานที่สุดโหดที่ยำ Blue Lock จนเละเนี่ยสตูดิโออื่นก็คงจะอารมณ์แบบไม่เอาอะที่ทำอยู่ก็ยุ่งอยู่แล้วสุดท้ายบันไดก็เลยต้องกลับมาหา เจ ซี Staff ซึ่งเราก็ต้องถามต่อว่าแล้วทำไม เจ ซี Staff ถึงรับงานนี้กันล่ะเหตุผลก็ง่ายๆครับนั่นก็เพราะพวกเขารับแม่งทุกงานยังไงล่ะโมเดลธุรกิจของ เจ ซี ในตอนนี้คือการทำอนิเมะให้ได้เยอะที่สุดพอยิ่งอนิเมะเยอะโอกาสทำเงินก็ยิ่งสูงตามปีที่แล้ว เจ ซี Staff ทำอนิเมะพร้อมกันถึงห้าเรื่องในซีซั่นเดียวสารภาพว่าผมเคยมีภาพจำว่าอนิเมะของ เจ ซี Staff คะแนนมักจะออกมาดีแต่ถ้ามาดูในปัจจุบันจริงๆจะเห็นว่าคะแนนมันแกว่งไปแกว่งมามากๆแปดคะแนนหกคะแนนเจ็ดคะแนนห้าคะแนนซึ่งพอเอาคะแนนของทุกเรื่องมาหาค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันก็น่าจะออกมาแค่กล ลางๆเท่านั้นเองที่อาจจะค่อนไปทางห่วยด้วยซ้ำซึ่งมันชวนให้เราคิดว่าสุดท้ายแล้วปัญหานี้เราควรจะโทษใครกันแน่ ผมว่าบันไดอาจจะไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าอนิเมะจะออกมาดีหรือเปล่า เพราะสิ่งที่ทำเงินให้บริษัทมันไม่ได้มาจากตัวอนิเมะ ผมว่าเกินครึ่งอะยังดูเว็บเถื่อนอยู่เลยด้วยซ้ำ แต่รายได้จริงๆนั้นมาจากพวกของเล่น หรือพวกสินค้าจากอนิเมะมากกว่า ตัวอนิเมะเองเป็นเพียงแค่โฆษณาขายของเท่านั้น ดังนั้นเป้าหมายที่แท้จริงของบริษัทมันคือการลงทุนให้น้อยที่สุดแต่สร้างผลกำไรกลับมาให้สูงที่สุดต่างหาก ซึ่งพอหันกลับมามองฝั่ง jc Staff นี่ก็แค่การจบงานแล้วรับเงินเดือนตามปกติ คุณอาจจะอยากเถียงว่า เอ้ยจะสร้างสรรค์งานอะไรมันก็ต้องมีอุดมการณ์สิวะ แต่สุดท้ายแล้วครับ อุดมการณ์มันฟรี แต่การทำธุรกิจมันไม่ฟรีนะ คุณจำตอนที่ผมเล่าเรื่องภาคแรกได้ไหมครับ คนออกแบบตัวละคร One Punch Man เคยออกมาเผยไว้ว่า จริงๆ แล้วอนิเมะส่วนใหญ่เนี่ยมักจะได้งบเท่ากันหมด ภาคหนึ่งกับภาค สาม อาจจะได้งบเท่ากันก็เป็นได้ แต่สิ่งที่สองภาคนี้ต่างกันจริงๆ ก็คือ เวลากับ passion นั่นเอง ทีมงานในภาคแรกต่างก็ทำด้วยใจรักล้วนๆ บางคนถึงกับยอมมาทำเพียงเพราะเคารพผู้กำกับเท่านั้นเอง ไม่เหมือนกับผมหรอกผมทำคลิปนี้เพราะเงิน คุณนัตสึเมะยังเคยให้สัมภาษณ์ว่า จริงๆ แล้วเขาอยากทำภาคสองต่อด้วยซ้ำ
So I personally, of course, wanted to do it, but this cannot be done just by myself. So I'm a freelance director, so I cannot do everything I wanted to do. So it comes with people, employees, you know, their lives and the studio and different kind of things. So it's too bad that, you know, we can't really continue to doing it.
またジェーシーにはもうちょっと頑張ってもらいたかったか。
But I wanted the, uh, J C to do way more. Good job.
<laughs>
เอาจริงๆ ผมดีใจมากเลยนะ ตอนเห็นตอนที่ แปด ในภาคที่ สามอะที่จู่ๆคุณภาพก็กลับมาเอาจริงอีกครั้ง ซึ่งไอฉากดูดีที่ว่าเนี่ยก็ดันมีคนตาดีแอบไปเห็นว่ายังมีภาพบางเฟรม ซึ่งมีวันที่กำกับไว้อยู่ น่าจะลืมลบออกชัวร์ๆแต่ก็ยังสามารถเห็นได้แบบลางๆว่ามันคือวันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด ก่อนจะฉายไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นอนาจใจจริงๆ ผมคิดว่า One Punch Man จะไม่มีวันกลับไปแตะระดับภาคหนึ่งอีกแล้ว อาจจะไม่แตะภาค สอง เลยด้วยซ้ำตราบใดที่ยังมีคนบางพวกเลือกผลกำไรมากกว่างานศิลปะ อนิเมะเรื่องนี้จะถูกจดจำไว้ตลอดกาลว่าสิ่งสำคัญอย่าง passion จะพาผลงานไปได้ไกลแค่ไหน เช่นเดียวกันกับความโลภจะพามันตกต่ำลงได้ลึกขนาดไหนกันแน่